ไฮไลต์บันเทิงเวิร์คพอยท์
วันนี้เป็นวันสงกรานต์หนุ่มสาวชาวบ้าน เบิกบานจิตใจจริงเอ่ยสวัสดีคุณผู้ดูที่น่ารักทุกท่านนะ อยู่กับต้นแหวกอกวันนี้ในไฮไลต์บันเทิงเวิร์กพอยต์เจอต้นทีไรต้องมีความพิเศษมาเสิร์ฟคุณผู้ชมสิครับ เพราะวันนี้เราจะพาคุณผู้ดูทุกท่านไปฟังวีรกรรมสุดโต่งของเหล่าคนบันเทิงซุปตากันว่า แต่ละคนนั้นจะมีวีรกรรมสุดโต่งอะไรในวันสงกรานต์ที่น่าจดจำกันบ้าง ถ้าพร้อมแล้ว ตามต้นมาเลย ตอนนี้อยู่กับน้องๆจากแอสลา
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
เรามาถามกันดีกว่าว่าวีรกรรมสุดโต่งในช่วงสงกรานต์ที่ผ่านมาของน้องๆ ใครมีวีรกรรมอะไรเด็ด ๆ บ้าง
ก็จะแบบเหมือนชอบแบบอยู่ในมันจะมีอ่างแบบน้ำอะครับแบบตักสาดอะไรเงี้ย แล้วก็ตัวเองอะลงมาอยู่ข้างในเหมือนกับว่ามุดไว้แล้วเวลาคนจะมาตักเราก็แห่เราก็แห่เราก็แห่ขึ้นมาอย่างเงี้ยใช่ครับแล้วคนก็จะแบบตกใจอะไรเงี้ย
เรียกว่าเป็น hit and run ก็ได้ครับผม ก็คือผมจอดข้างทางกับพ่อซื้อโรตีครับ เปิดกระจก เราเหมือนคนข้างๆเขาก็เอ๊ะเฮ้เอ๊ะเฮ้เอ๊ะเฮ้มับเข้าหน้าเลย ใช่โรตีเปียกหมดเลยพี่
เอโย สวัสดีครับพวกเรา PROXIE ครับ
คุณก็จะมีขันขันหนึ่งครับผม แล้วคุณก็จะชอบตักขันแล้วก็สาดใส่รถที่ผ่านมาครับ ก็แบบว่าเหมือนแบบทุกครั้งที่คนขับผ่านมาก็คือจะเกิดการปะทะกันเกิดขึ้นแบบมาดิมาดิก็สาดใส่คุณก็ขันก็ปลิวไปเลยครับผมแล้วก็ไม่ได้ขันนั้นกลับมาอีกเลย
ผมก็ไปอยู่ในแก๊งกับญาติๆอะไรเงี้ยครับแล้วเราก็ขึ้นหลังรถกระบะแล้วก็แบบใครติดไฟแดงใครขับรถมอเตอร์ไซค์แล้วก็จัดการหมดเลยอะไรเงี้ย
คุณเจอโจทย์แล้ว
นี่เดี๋ยว
โจทย์คุณอยู่นี่ไง
มีน่าล่ะทำไมผมถึงคิ้วบากจนถึงวันนี้ <laughs> โดนขันโชกุน
เด็กๆรุ่นใหม่เนี่ยหลายคนอาจจะไม่เคยลองนั่งรถกระบะ ดาวินี่คือวัยนั้นเลย ทุกคนนั่งรถกระบะแล้วก็เอาถังน้ำมาขึ้นรถ
จะต้องแบบเอาตัวยึดกับถังน้ำเพื่อไม่ให้ถังน้ำเคลื่อนด้วยปะ
ใช่ เวลาขึ้นแบบว่าตะโหนดทีเขาเรียกตะโหนดเนาะลูกระนาดแต่หนูเรียกลูกตะโหนดเรียกตะโหนดกูก็ต้องจับแม่น้ำแบบอ้าวอย่างเงี้ยแล้วก็แบบว่าไปแปะแก้มแบบว่าใครหน้าตาน่ารักหน่อยก็จะ
ขอเกริ่นก่อนว่าเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นกับตัวเอง เป็นคนอื่นทำให้เรา ก็คือเราไปเล่นสงกรานต์แล้วมีคนเอาแบบว่า ไอ้ตัวสระว่ายน้ำเด็กอะพี่ แล้วเขาแบบฉี่เขามีน้ำโคลนอะไรอะแล้วเขามัดใส่ถุงแล้วโยนใส่ เรารู้ทุกคนรู้กลิ่นมันออก
ก็สุขสันต์วันสงกรานต์นะคะ ทุกคนขับขี่ไปไหนก็ขอให้ปลอดภัยแล้วก็ใจเย็นๆกันนะคะ ทุกคนที่สำคัญวันสงกรานต์ก็ขอให้ปะแป้งแล้วเจอรักแท้นะคะ เย้
สาวสงกรานต์ค่ะ
เล่นอย่างปลอดภัยนะคะ
ดูแลตัวเองนะ
สุขสันต์วันสงกรานต์
สงกรานต์สงกรานต์สงกรานต์ยกเอวเอวไปเอวเอว